คลิปนี้ก็จะมาช่วยเบิกเนตรสำหรับคนที่เป็นสายยิง ad ก็จะมีตัวของแพลตฟอร์มในการยิง ad ที่น่าสนใจมากๆก็คือตัวของ LINE Ads เรามาดูกันนะครับว่า LINE Ads ตอนนี้มันดียังไงทำไมปี 2023 ถึงเป็นปีที่ LINE Ads เข้ามาแรงแล้วก็น่ายิงมากอันดับแรกต้นทุนโฆษณาโคตรถูกมากถ้าเทียบกับ Facebook นี่ต่ำกว่ากันเนี่ย10-15 เท่าเลยนะครับการที่โฆษณามันถูกมันแพงเนี่ยโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นจากการที่คนแข่งขันเยอะแย่งยิงโฆษณาเยอะแต่ตัว LINE Ads หลายๆคนยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันยิงยังไงยิงแล้วดียังไงการแข่งขันก็เลยต่ำมากต้นทุนการยิงโฆษณาเลยถูกมากเป็น 10-15 เท่าเลยนะครับ ข้อ 2 เกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการแสดงผลตัว ad โดยปกติตัว ad ของแพลตฟอร์มไหนก็ตาม 90% เลยก็จะโผล่ตรงที่ News Feed ใช่ไหมครับ ซึ่งพอมันขึ้นมาซ้ำๆบ่อยๆ เราก็จะเริ่มรำคาญแล้วก็หายไปแล้วก็บล็อกไป ซึ่งมันเหมือนโฆษณาทุกคนต่อแถวขึ้น BTS ในช่วงเวลาเร่งด่วนตลอดเวลา แต่ของ LINE Ad ลูกค้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะกดไปที่แท็บไหนหน้า Home หน้าแชทหน้า Wallet แท็บก็จะเจอโฆษณาอยู่ทุกที่เลยเป็นการหลอกหลอนแบบเนียนๆแบบไม่น่ารำคาญมากกว่าแพลตฟอร์มอื่นนะข้อ 3 ข้อดีอันนึงก็คือชนิดกลุ่มเป้าหมายนอกจาก Basic Audience ที่เรายิงกันนะเรื่องความสนใจอะไร Lookalike Audience Custom Audience กลุ่มเป้าหมายใน LINE Ad จะมีกลุ่มเป้าหมายพิเศษนั่นก็คือ LINE OA Audience อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นใน LINE OA คนที่ add มาหรือแม้กระทั่งคนที่บล็อกไปใครเปิดอ่าน broadcast ของเรา หรือคนที่คุณติดแท็กไปแล้วว่าเอ้ยสนใจสินค้าแต่ยังไม่ซื้อกลุ่มพวกนี้สามารถมายิงโฆษณาได้ทั้งหมดกลุ่มพวกนี้บอกเลยว่ากลุ่มเล็กแต่ potential สูงทำให้ผลตอบแทนในการยิง ad สูงมากๆเลยฮะและนี่นะครับก็คือ 3 ข้อดีของการยิงตัว LINE Ad ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะจัดคอร์สเชิงลึกของ LINE Ad และ LINE Shopping Ad ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ LINE Official Account @drgim.salesarm ได้เลยฮะ